วันนี้เราก็มีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยม A ครับองค์นี้เนื้อหาสาระนี่เนื้อเก่าครับแก่ทอง แล้วก็มีรอยยับย่นครับ โดยเฉพาะตรงหน้าอกท่านนะครับหน้าอกท่านนี่จะเป็นรอยแบบ คล้ายรากผักชีครับ คล้ายรากผักชี ด้านขวาองค์ท่านก็มีรอยคราบน้ำตาลเข้ม แล้วก็คล้ายๆเขาเรียกอะไรนะครับเนี่ย แกนนะครับ เป็นรอยยับยับย่นย่นนะครับเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเรียก องค์นี้สวยครับ อันนี้เป็นพระหล่อนะครับไม่ใช่พระฉีดดูจากในตาท่านนี่ครับนูนเด่นขึ้นมาเลยครับ แล้วรอบๆดวงตาท่านก็มีรอยยับยับย่นย่นครับบ่งบอกเป็นพระหล่อโบราณ นี่ครับ คล้ายๆรากผักชีนะครับตรงหน้าอกท่านนะครับ หน้าอกท่านด้านนี้นะครับคล้ายๆรากผักชีครับเป็นเส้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 นแล้วยาวนะครับแล้วก็มีรอยยับรอยย่นครับ แล้วตรงคอท่านนี้ก็รอยย่นนะครับเนี่ย รอยย่นครับเดี๋ยว ซูมชัดๆเลยครับรอยย่นครับ รอยย่นทั่วไปเลยครับเนี่ยตรงคอนี่รอยย่นทั่วไปเลยครับ ดวงตานูนเด่นครับ รอยย่นทั่วไปองค์หลวงพ่อ ย่นตรงคอนี่เลยครับเนี่ยคอนี่เลยครับ บ่งบอกเป็นหล่อโบราณครับหล่อโบราณยุคเก่าครับ หล่อโบราณยุคเก่า มีทั้งรอยตึงนะครับ โดยสังกติท่านนี้จะตึงนะครับ แต่รอยตรงคอท่านนี้จะย่นเป็นรากผักชี และมีคราบสีน้ำตาลด้านขวาองค์มือขวาท่านครับตรงชายจีวรนะครับเนี่ย แล้วตรงร่องแขนนี่ก็เหมือนรากผักชีครับย่นย่นเหมือนกันครับ ย่นย่นเหมือนกัน หล่อโบราณนะครับก็อยู่ในสภาพนี้ก็โอเคแล้วครับ แล้วดูที่หน้าแข้งท่านครับหน้าแข้งท่าน นี่ครับ ตรงนี้ภาษาเซียนเขาเรียกอะไรนะครับพระอาทิตย์ใช่ไหม อ๋อ ตาพระอินทร์คงจะเรียกเป็นตาพระอินทร์นะครับผมก็ไม่เข้าใจเรียกนะครับตรงนี้ตาพระอินทร์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม A ครับพิมพ์นิยม A เนื้อสวยครับเนื้อท่านสวยมาก แล้วดูด้านขวามือครับ ดูด้านขวามือองค์พระ ขวามือองค์พระ องค์นี้สวยครับ นี่สวยแก่ทองครับองค์นี้แก่ทอง เนื้อแก่ทองครับสวยมากครับ ตรงหูด้านขวามือท่านนะครับนี่ก็เป็นรอยย่นครับรอยย่นรอยร้าวรอยลานครับ นี่นะครับรอยร้าวรอยลานครับ ตรงนี้ก็เหมือนแค่ว่าเทแล้วทองมันคงจะไม่เข้ากันไม่สนิทนะครับเนี่ย เป็นรอยย่นรอยแตกแล้วครับเห็นไหมรอยแตกครับ เป็นธรรมชาติพระหล่อครับ หูด้านขวาท่านนี้ก็เป็นน้ำตาลเข้มครับ คราบน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีรอยย่นครับรอยย่นดูด้านหลังครับด้านหลังนิดนึงนะนิดนึง นี่ครับรอยย่นครับ มีทั้งรอยย่นรอยแยกนะครับแล้วก็ตึงผิวตึงนะบางส่วนก็ตึงบางส่วนก็ย่นครับ เป็นธรรมชาติพระหล่อครับ จะเอาแน่นอนไม่ได้ครับ เพราะสมัยก่อนนี่เขาคุมไฟไม่ค่อยได้ครับช่างคุมไฟไม่ค่อยได้ก็เลยโลหะมาไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ รอบหูองค์ท่านนี่ย่นหมดเลยครับย่นครับธรรมชาติครับธรรมชาติที่ก็รอยลานครับรอยลาน บ่งบอกเป็นพระหล่อโบราณ ซอกแขนนะครับซอกแขนด้านขวา อันนี้ก็ย่นนะครับ เห็นเป็นรอยเส้นๆครับ คงจะพิมพ์แตกไปสักอย่างครับเส้นๆนะครับผมไม่เข้าใจเรียกครับ ด้านหลังนี่ก็ย่นครับ หลังด้านนี้ก็ย่นครับ มีรอยยับรอยย่นรอยตึงอยู่ในองค์เดียวกันครับ พระหล่ออย่างนี้แหละครับ พระหล่อโบราณ เป็นธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติ ด้านหลังครับ รอยยับรอยย่นรอยแยก เป็นดูด้านล่างครับด้านล่างอันนี้ก็เป็นรอยย่นเหมือนกันครับเนี่ยเป็นธรรมชาติครับย่นเป็นจุดๆตึงเป็นจุดๆครับ นี่ครับนี่ก็ย่นครับเนี่ยนี่ก็รอยย่น ก็ยอยย่นครับ นี่ก็ย่นครับซอกจีวรนี่ก็ย่นครับ เป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติพระหล่อ จะเอาแน่นอนไม่ได้ครับพระหล่อ บางจุดก็ย่นบางจุดก็ไม่ย่น จะเป็นมาตรฐานไม่ได้ครับ ถึงบอกครับหลวงพ่อเงินเนี่ยจะตำหนิไม่ได้ครับตำหนิไม่มีครับ มีก็มีองค์เดียวครับบางที ชี้เป็นจุดสำคัญไม่ได้ นี่ครับ หลวงพ่อเงินให้ดูที่เนื้อนะครับเนื้อถึง พิมพ์ใกล้เคียงครับก็โอเคแล้วครับ เนื้อถึงพิมพ์ใกล้เคียงก็แท้แล้วครับ หลวงพ่อเงินดูที่เนื้อครับ ดูโลหะเป็นก็ดูหลวงพ่อเงินเป็นแล้วครับ ผมก็ใส่ดูเนื้อโลหะนี่แหละครับพิมพ์เนี่ยคงจะ ชี้ขาดไม่ได้แล้วครับ เพราะท่านไม่ได้หล่อองค์เดียว ไม่ได้หล่อเบ้าเดียวครับเบ้าละองค์ครับแค่ละไม้ใกล้เคียงกัน สวยบ้างไม่สวยบ้างก็เป็นธรรมชาติครับนี่ก็รอยย่นครับนี่รอยร้าวครับรอยร้าว รอยร้าวเกิดจากเนื้อโลหะหล่อแล้วมัน ไม่กินกันครับเพราะว่าการหล่อแต่ละครั้งนี่หลวงพ่อท่านไม่ได้กำหนดเนื้อโลหะนะครับ ไม่ได้สัดส่วนครับก็เลยเกิดรอยยับมั่งรอยร้าวรอยลานครับเป็นธรรมชาติพันหล่อโบราณ ใครที่มาเข้ามาชมแล้วนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะครับ แล้วดูอีกด้านนึงครับอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งขององค์พระ ตรงนี้ครับด้านนี้ครับด้านนี้ก็เนื้อแก่ทองครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นกระไหล่ทองนะครับเนี่ยผมว่าเป็นกระไหล่ทองนะ แต่กล้องมือถือก็มันเหมือนจะเนื้อเดียวกันจริงๆไม่ใช่นะครับเนี่ย เป็นกระไหล่ทอง นี่คงจะเป็นการเบ้าแตกของแม่พิมพ์มันก็เป็นเส้นๆเลยนะครับเส้นเด่นชัดเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย เส้นเด่นชัดเลยครับ เพราะถ้าเป็นพระฉีดเขาไม่เป็นอย่างเงี้ยครับพระฉีดเขาจะเท่ากันหมดเนื้อ ครับ สวยครับรอยยับรอยย่นรอยแยก ด้านนี้ก็ย่นครับคราบดำๆนี่ก็ย่นครับเนี่ย ย่น ไปดูด้านหน้าอีกด้านอีกครั้งหนึ่งครับด้านหน้า ครับ หน้าท่านสวยครับเนื้อดีครับ เนื้อถึงอายุ ดูหลวงพ่อเงินนี่ดูเนื้อเป็นหลักครับผมไม่ทราบว่าคนอื่นจะดูยังไงนะครับแต่ผมดูเนื้อเป็นหลัก เดี๋ยวดูใต้ฐานใต้ฐานครับใต้ฐานสักครั้งนึงครับดูใต้ฐานนะครับอันนี้เป็นช่อชนวนใหญ่นะครับช่อชนวนใหญ่ ช่อชนวนใหญ่ เป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ ตะไบตะไบมีตะไบนี่ครับ ตะไบนี่ก็จะย่นๆแล้วนะครับเนี่ย ตะไบค่อนข้างจะย่นละ เพราะว่าพระมันเก่าครับพระเก่า พระเก่าถึงอายุครับ มียุบมีย่น อันเป็นธรรมชาติพระหล่อ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ สวยครับสวย ผมก็จะสรรหาหลวงพ่อเงินนะครับ เอามาลองให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ ให้ดูทั่วองค์ครับ ให้ดูทั่วองค์ เนื้อเหลืองครับ ออกเหลืองครับตรงนี้ ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง โอเคครับ มีรอยยับรอยย่น มีรอยตึงครับอยู่ในองค์เดียวกันครับผิวทั้งตึงทั้งย่นครับ องค์ไหนพิมพ์ที่มันเดินโนนนะครับโนนมานี่ก็จะตึงครับเนี่ยอย่างสังกติองค์นี้มันตึงๆครับ แต่ส่วนประกอบส่วนอื่นนี่ย่นครับย่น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  อันนี้ก็เทมาเนื้อเกินครับจะเป็นตำหนิไม่ได้ครับเพราะบางองค์ไม่เหมือนกันครับบางองค์เขาก็ไม่เกินครับ เบามาเทมาสวยก็มีก็ไม่สวยก็มีครับ แต่ที่บอกได้ว่าเป็นพระหล่อโบราณเพราะว่าเนี่ยมีรอยย่นตรงคอท่านเนี่ยครับเนี่ย บ่งบอกเป็นหล่อโบราณ พระองค์นี้ไม่ได้ย่นทั้งองค์นะครับไม่ได้ย่นทั้งองค์ มีส่วนย่นบ้างไม่ย่นบ้างตึงบ้างเป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดครับ ไม่ใช่ช่างเป็นตัวกำหนด ช่างมีหน้าที่หล่อครับ จะตึงจะเต็มยังไงก็แล้วแต่ครับ ในโลหะไม่ได้สัดส่วนก็ทำให้ พระเนี่ยเทออกมาแล้วนี่ไม่เหมือนกันครับ บางองค์ก็เทเต็มครับบางทีไม่เต็มครับแล้วแต่ เอาแน่นอนไม่ได้ตายตัวไม่ได้ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ ลองหมุนดูเลยครับหมุนดูครับ ให้ทั่วองค์ ผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ชอบก็เก็บครับ ผมไม่ใช่เซียนพระครับแค่เป็นคนแบบชอบสะสม สวยครับ เมตตาที่นี่เต็มเลยนะครับเมตตา นูนเด่นขึ้นมาเลยครับ เมตตานูนเด่นขึ้นมาเลย มีรอยยับรอยย่นบ่งบอกเป็นพระเก่า เนื้อโลหะสีทองอลาม องค์นี้สวยครับ สวยมาก เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไป ผมยังมีหลวงพ่อเงินอีกหลายๆองค์นะครับเนื้อสำริดยังไม่ได้เอาลงเลยครับตอนนี้ ยังมีเนื้อสำริดนะครับแต่ยังไม่ได้เอาลง องค์นี้สวยครับ ดูเนื้อใกล้ๆครับเนื้อใกล้ๆ ดูไว้ทั่วองค์ครับ รากผักชีนี่ได้เป็นเส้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 นเลยครับเนี่ย ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะนำหลวงพ่อเงินมาให้ชม เรื่อยๆครับ ใครเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ